ที่พ่วงท้ายมานี่ก็เป็นทีม สำหรับ จักรยานเพื่อสุขภาพครับนักปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพวันนี้เรามีทำการแข่งขัน แข่ง ขี่จักรยานด้วย เจ็ดรุ่นนะครับเราแบ่งตามอายุตัด ตามช่วงอายุนะครับ มีทั้งหมดเจ็ดรุ่นด้วยกันนะครับเราจะทำการแข่งขัน ปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพนะครับ ตอนนี้ก็นำขบวนนักกีฬาเพื่อจะเข้าสู่สนามนะครับ เป็นขบวนของวงดุริยางค์ของโรงเรียนวัดดอนสักมิตรภาพสองสามหนึ่ง หมู่หก สีม่วง สีแดงนี่จะเป็นของหมู่หนึ่งครับหมู่สองจะเป็นของสีชมพู หมู่สามจะเป็นสีน้ำเงินครับหมู่สี่จะเป็นสีเหลืองสีประจำหมู่ของท่านประจำกลุ่มนะครับ นะ ห้าเจ็ดแปดนี่จะเป็นสีฟ้าครับหมู่หกจะเป็นสีม่วงนะครับแล้วการศึกษานอกโรงเรียนนะครับจะเป็นสีส้มผสมสีขาว นะครับ ปิดท้ายขบวนครับเป็นขบวนที่สามนะครับ ของกศนกับหมู่หกครับ ปิดท้ายด้วยเส้นทางที่สามนะครับจะเป็นของ นำขบวนมาแล้วนะครับเป็นของหมู่หกนะครับ และการศึกษานอกโรงเรียนนะครับ เอาปีนี้คู่เปิดสนามฟุตบอลเยาวชนไทยนี่ รับประกันคุณภาพว่าค่อนข้างจะมันแน่นะครับเพราะว่าแชมป์ ปีที่แล้ว นะก็ชนะชนะเลิศมาปีที่แล้วโดยการยิงลูกโทษชนะหมู่ที่สองมานะครับ ก็มาเจอรอบสี่ทีมสุดท้ายที่เข้าถึงนะครับคือหมู่สาม เป็นคู่เปิดสนาม คู่แรกนะครับวันนี้ ก็คงจะมันนะครับ เพราะสนามเป็นของ ป้ายความขวัญ ยาเสพติด อ่านไม่ทัน ประธานโทษนะครับ
ท่านเสกสรรจัตกูล นายอำเภอกงไกรลาช จังหวัดสุโขทัย กับผมนายสนั่น อ่ำยิ้มนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไกรกลาง ในนามประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติดตำบลไกรกลางครั้งที่ สิบเก้า ประจำปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านได้กรุณาเสียสละเวลาอันมีค่ามาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติดตำบลไกรกลางในครั้งนี้ ด้วยปัจจุบันปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาที่สำคัญของประเทศ รัฐบาลจึงได้กำหนดนโยบายการแก้ ปัญหายาเสพติดเป็นนโยบายสำคัญของประเทศ โดยให้ทุกองค์กรทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนได้รณรงค์ส่งเสริมให้มีการจัดการแข่งขันกีฬาเพื่อให้เยาวชนและประชาชนหันมาสนใจการ เล่นกีฬา และห่างไกลยาเสพติด ดังนั้นการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหายาเสพติดจึงเป็นภารกิจหลักของทุกฝ่ายที่จะลดและป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติด องค์การบริหารส่วนตำบลไกรกลางได้ให้ความสำคัญกับปัญหายาเสพติดเป็นอย่างมากจึงได้จัดทำโครงการแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติดตำบลไกรกลางครั้งที่ สิบเก้า ประจำปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ ขึ้น เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนในตำบลได้เข้าร่วมกิจกรรม ในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดและหันมาสนใจในการกีฬา ไม่ไปมั่วสุมยาเสพติด โดยจัดให้มีการแข่งขันกีฬาจำนวนหกประเภทได้แก่จักรยานฟุตบอลวอลเลย์บอลเปตองเซปักตะกร้อและกีฬาชักเขย่อ ของกลุ่มแม่บ้านตลอดจนการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำท้องที่ท้องถิ่นซึ่งให้ ในการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์พัฒนาสังคมหน่วยที่หกสิบสี่จังหวัดสุโขทัยและได้รับความร่วมมือจาก ร่วมใจจากกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนและประชาชนในตำบลเป็นอย่างดีและได้รับความอนุเคราะห์สถานที่บุคลากรรวมถึงการอำนวยการต่างๆจากโรงเรียนวัดดอนสักมิตรภาพที่สองสามหนึ่ง คณะกรรมการตัดสินกีฬาจากชมรมผู้ตัดสินกีฬาฟุตบอลอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกนำโดยอาจารย์สมควรจันทร์ส่งสิงห์ตลอดจนผู้ให้การสนับสนุนอีกจำนวนมากซึ่งไม่สามารถนำมากล่าวณโอกาสนี้ได้ทั้งหมดและขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วก็ผมขอกราบเรียนเชิญท่านเสกสรร ฉัตรกูลนายอำเภอกงไกรลาศได้กล่าวให้โอวาทและกล่าวเปิดการแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติดตำบลกลางครั้งที่สิบเก้าประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในครั้งนี้ต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลใจกลาง ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลใจกลาง ปลัดสุพัฒน์ศรีสวัสดิ์ คณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาต้านภัย ยาเสพติดตำบลใจกลาง และ นักกีฬาพ่อแม่พี่น้องตำบลใจกลางทุกท่าน กระผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาต้านภัยยาแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติด ตำบลใจกลางครั้งที่สิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
โหลโหลครับ จุด นะครับก็เรียนแพทย์อยู่อีกหนึ่งท่านนะครับ ครับ ทั้งหมดตรง ขวาหัน ส่งคบเพลิงให้ท่านนายอำเภอครับ จุดที่ไฟลูกหนูนะครับ <laughs> ตรงนี้ครับ
ระวังระวังนายชุดเราวิ่งเลยนะนาย ถอยมาถอยมา ถอยมา มันปุ๊บปุ๊บเลยนะ
ไปแล้วครับ ไปถึง คบเพลิงนี่ไฟลุกโชติช่วงเราใช้โยสามครั้งพร้อมๆกันนะครับสำหรับเยาวชน สำหรับประวัติผู้วิ่งคบเพลิงนะครับ นะของเรา ก็